สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ มาดูใบเหลียงใบใหญ่ๆสวยๆกันนะคะ ใบเหลียง ผัดไข่หรือต้มกะทิอร่อยนะคะ แต่พี่อ้อยอ่ะช่วงนี้นะคะ พี่อ้อยทานอาหารแค่มื้อเดียวนะคะ คือตอนเช้าเนาะ ก็คงไม่ได้ทำทีเดียวทั้งหมดเหมือนแต่ก่อนนะคะ แต่ก่อนจะทำทีเยอะๆนะคะ ทำทีเยอะๆแล้วก็ทานเช้าเย็นอะไรประมาณนั้นเนาะ ตอนนี้พี่อ้อยก็เหลือแค่ทานเช้ามื้อเดียวนะคะ ก็คงต้องแบ่งทำนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำผัดไข่ดี หรือต้มกะทิดีนะคะ ใบเหลียงพี่อ้อยชอบนะคะ เป็นผักอ่าทางใต้นะคะ เป็นผักทางใต้ สมัยก่อนพี่อ้อยไปอ่าลงไปเที่ยวที่ใต้เนาะ ขากลับมาก็จะซื้อแต่เขาไม่ได้กำเป็นเป็นเป็นอย่างนี้นะคะ เขาจะตัดแบบเป็นก้านเลยนะคะ มีก้านด้วยเนาะ แล้วก็ทำเป็นถุงใหญ่ๆเลย คือตอนนั้นซื้อมาก็ทานแทบไม่หมดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าในบ้านก็จะมีพี่อ้อยทาน ถ้าถ้าเป็นลูกชายก็จะทานได้แต่คนเล็กนะคะ คนโตผักเป็นใบๆไม่ทาน คนเล็กก็จะต้องหั่นให้ละเอียดละเอียดเลยนะคะ แล้วก็ผัดเขาก็ไม่ทานไม่เคี้ยวผักเป็นใบๆเหมือนกันเนาะ ก็จะมีพี่อ้อยคนเดียวที่ที่จะจะทาน แต่ว่าผักก็จะต้องหั่นหน่อยนะคะ หั่นอ่าสักสองครั้งนะคะ ก็จะได้ผักที่ใบใหญ่ๆพอประมาณเนาะ เหมือนกับใบเขาใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เราก็หั่นสักสองครั้งนะคะ เป็นสองท่อนประมาณนั้นเนาะ แล้วก็จะผัดไฟแรงๆนะคะ ใช้กระเทียมอ่า <laughs> ใช้กระเทียมนะคะ ใส่กระเทียม แล้วก็ซอส ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ผัดไฟแรงๆเลย แล้วก็ใส่ไข่ ไข่ก็ไม่ต้องสุกมากนะคะ ตัวนี้อร่อยมากๆนะคะ ถ้าผัดไข่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วก็ขอบอ่าฝากช่องหลานชายเนาะ พี่อ้อยลืมไป ฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานชายไว้ใต้ช่องพี่อ้อยเนาะ ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ